ก็คลิปในวันนี้นะครับก็อยู่กันในช่อง Crypto Hard นะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเหรียญคริปโตตัวใหม่นะครับอย่างเจ้าเหรียญ subbd เนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังเปิดขายรอบ พรีเซล อยู่ด้วยนะครับเราสามารถ พรีเซล เหรียญก่อนที่เหรียญเนี่ยจะมีการปรับตัวสูงขึ้นได้นะ ตอนนี้เนี่ยเหรียญ subbd นะครับก็มีการ พรีเซล ไปแล้วนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะคุณผู้ชมนะแล้วก็ถ้าครบ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์เนี่ยก็จะมีการปรับราคาของเหรียญขึ้นนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยหนึ่ง subbd นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดอลลาร์นะคุณผู้ชมนะก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยยังราคาถูกอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เวลาที่เราเนี่ยซื้อเจ้าเหรียญ subbd นะครับเราก็สามารถ stake เหรียญไว้ได้นะเราจะรับผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเช่นเราฝากเงินไปที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเราจะรับผลตอบแทนมาที่ สองร้อย บาทเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับการขึ้นลงของเหรียญด้วยนะถ้าเหรียญมีการปรับตัวย่อลงนะครับผลตอบแทนก็จะได้น้อยลงถ้าเหรียญมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับผลตอบแทนของการ stake เนี่ยก็จะมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้คุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าเจ้าเหรียญ subbd เนี่ยมันคืออะไรซึ่งแอดเนี่ยลองหาข้อมูลมาแล้วนะครับมันเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมานะครับโดยใช้บนแพลตฟอร์มของมันซึ่งแพลตฟอร์มของมันเนี่ยจะเป็นการจ้างอินฟลูเอนเซอร์นะครับเข้ามาทำคลิปต่างๆเนาะซึ่งเราเนี่ยสามารถใช้เหรียญตัวนี้เนี่ยในการใกล้ชิดกับอินฟลูเอนเซอร์ได้นะครับมันน่าจะเป็นการสนับสนุนเหมือนกับการ donate นะครับที่แอดไปอ่านมาเนาะ ซึ่งแพลตฟอร์มเขานะครับก็จะมีการการันตีอยู่ในส่วนของผู้ติดตามเนาะที่มีอยู่มากถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านบวกนะครับแล้วก็ต่างๆของเขาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสิทธิประโยชน์นะครับเวลาที่เราซื้อเจ้าเหรียญ subbd เนี่ยก็สามารถเข้าถึงสิทธิพิเศษต่างๆได้นะครับแล้วก็มันจะมีในส่วนของหัวข้อที่เป็นการสร้างด้วย เอ ไอ ด้วยนะครับเวลาที่เรามีเหรียญ subbd เนี่ยเราสามารถนำไป จ่ายนะครับในส่วนของเครื่องมือที่มันเป็นพวก เอ ไอ พวกภาพหรือว่าพวกเสียงอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้ subbd เนี่ยในการเป็นตัวเงินนะครับในแพลตฟอร์มของเขาได้นะครับประมาณนี้คุณผู้ชมนะกับเจ้าเหรียญ subbd เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าซื้อกันดีกว่านะครับว่าถ้าเราจะ พรีเซล เนี่ยเราต้องทำอย่างไรเนาะก็เลยนะครับเวลาเราเข้ามาบนเว็บไซต์เนี่ยเราสามารถกดซื้อด้วยบัตรก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อด้วยคริปโตก็ได้โดยปกติแล้วเนี่ยแอดจะซื้อด้วยคริปโตนะครับนี่เราก็สามารถกดไปซื้อด้วยคริปโตได้เลยครับ จากนั้นเนี่ยมันจะมีกระเป๋าให้เราเนี่ยเชื่อมต่อเนาะก็จะมีในส่วนของ Base Wallet นะครับ Wallet Connect แล้วก็ Coinbase Wallet นะครับผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับใครมีกระเป๋าไหนอยู่เนี่ยก็ใช้กระเป๋านั้นได้ซึ่งแอดจะใช้เป็นในส่วนของ Base Wallet นะครับเนื่องจากมันจะมีในส่วนของรางวัลการ stake ด้วย ก็กดเชื่อมต่อไปได้เลยนะครับก็ใครที่ยังไม่มี Base Wallet เนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะผู้ชมนะ ก็เวลาเราเข้ามาในกระเป๋านะครับเราสามารถกดนะครับแล้วก็ skip ไปได้เลยนะครับอ่ะก็ตอนที่เราจะเชื่อมต่อกระเป๋านะครับเราเข้าไปหน้าเว็บเมื่อกี้นะ จากนั้นนะครับกระเป๋าเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถกด connect ได้นะครับโดยการที่เราจะกด connect เนี่ยเราก็สามารถกดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะผู้ชม กดไปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเนี่ยกระเป๋ามันก็จะ connect กับเจ้าเหรียญให้นะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะพาเรากลับมาหน้าเว็บเนาะ หลังจากนั้นนะครับเราสามารถฝากทางด้านของ Ethereum ก็ได้นะครับ ยู เอส ดี ที ก็ได้ แล้วเราก็สามารถเข้าซื้อได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ผู้ชม ซื้อแล้วก็ stake ไว้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อไว้แล้วก็รอขายอย่างเดียวก็ได้นะครับ ถ้าใครที่ไม่อยาก stake เนาะ เพราะว่า stake เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานานนะครับ กว่าที่มันจะมีผลตอบแทนมาให้เรานะครับ ประมาณนี้ผู้ชมกับเจ้าเหรียญ subbd เนาะ เราลองเลื่อนลงมานะครับ ดูในส่วนของข้อมูลต่างๆของเจ้าเหรียญ subbd หน่อยแล้วกันนะครับ ซึ่งเหรียญ subbd เนี่ยมันจะเป็น เนื้อหานะครับที่กำหนดให้กับ creator แล้วก็เป็นคนที่เข้ามาบนแพลตฟอร์มด้วยนะครับ เราสามารถเข้าถึงเนื้อหาสุดพิเศษได้นะครับ แล้วก็สิทธิประโยชน์จากการ staking นะครับ ถ้ามีผลตอบแทนมากๆเนี่ย มันก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยของผู้ใช้บนแพลตฟอร์มด้วยนะครับ แล้วเวลาที่ผล stake เนี่ยมันก็จะมากขึ้นด้วยนะ แล้วก็จะมีการรับส่วนลดบนแพลตฟอร์มนะครับ มันน่าจะใช้ในการสมัครสมาชิกต่างๆนะครับกับเจ้าเหรียญ subbd เนาะ แล้วก็ตัวคูณ เอ็กซ์ พี บนแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นในส่วนของ creator นะครับที่ใช้บนแพลตฟอร์มของตัวมันเองเนาะ แล้วก็จะเป็นการสะสมแต้มแล้วก็รับรางวัลนะครับ แล้วก็เข้าถึงช่วง beta ก่อนใครนะครับ อย่างเช่นพวกสิทธิพิเศษต่างๆนะครับ หรือว่าระบบใหม่ที่มันเข้ามาเนี่ย ถ้าเรามีเหรียญ subbd เนี่ยเราก็สามารถเข้าถึงสิ่งต่างๆได้ก่อนใครนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ผู้ชม หลักๆเลยนะครับ มันก็จะเป็น เอ ไอ Creator นะครับที่หลายๆคนชื่นชอบกับพวกระบบ เอ ไอ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุปทานของเจ้าเหรียญ subbd นะครับ จะมีการตลาดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สภาพคล่องของตลาดซื้อขายที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ามันน่าจะมีการ list ลงกระดานเทรดด้วยนะครับ แล้วก็รางวัล staking นะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ มี AirDrop นะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง AirDrop เนี่ยน่าจะแจกให้กับคนที่ถือเจ้าเหรียญ subbd นี่แหละ แล้วก็จะมีรางวัลชุมชนนะครับ แล้วก็รางวัล creator นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ รางวัล creator เนี่ยน่าจะเป็นการแจกให้กับ creator ที่เข้ามาบนแพลตฟอร์มในช่วงแรกนะครับ เป็นการดึงดูด creator เข้ามานะครับประมาณนี้นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบน phase ของมันที่แอดไปอ่านมานะครับ ก็คือ phase ของมันตอนนี้เนี่ยยังอยู่ที่ phase หนึ่งก็คือการสร้างแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ phase ที่สองนะก็คือการพัฒนาแล้วการ presale เนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็กำลังอยู่ในช่วงของ phase สองนะครับ ส่วน phase สามนะครับจะเป็นของโปรโตคอลนะครับ แล้วก็การตลาดนะฮะ ก็จะมีในส่วนของ list นะครับบนกระดานเทรดต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการ list เนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของการลุ้นในการปรับตัวขึ้นของเราแล้วว่าเหรียญเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นสูงขนาดไหนนะครับ หรือว่าจะมีการเทขายก่อน ซึ่งแอดคิดว่าเวลาเหรียญมันมีการ list เข้ากระดานเทรดเนี่ยมันจะมีการเทขายก่อนเสมอนะ แล้วตอนนั้นเนี่ยมันค่อยมีการเข้าซื้อใหม่ นะครับ โดยปกติที่แอดเห็นนะฮะ โอเคก็มานี้แล้วกันนะครับผู้ชมจากกับเจ้าเหรียญ subbd นะครับ ซึ่งใครที่ชื่นชอบนะครับเหรียญที่เป็นสาย เอ ไอ Creator นะครับเหรียญที่มีบนแพลตฟอร์มเนี่ยก็สามารถซื้อเจ้าเหรียญ subbd ในช่วงของการ presale ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ก็จบแล้วครับคลิปในวันนี้นะ ก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วย